สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับวันนี้ช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับ ก็มาแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นหน่วยอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งภาพประกอบคลิปในวันนี้นะครับทางช่องก็ขอบคุณทางทีมงานนนทนันท์ภาพยนตร์จังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะครับ ที่นำภาพประกอบมาจะทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ สำหรับหน่วยนนทนันท์ภาพยนตร์จังหวัดกาญจนบุรีนั้นก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงอีกหนึ่งหน่วยนะครับที่ใช้ชื่อนนทนันท์นะครับ เมื่อคลิปที่แล้วก็ได้แนะนำหน่วยนนทนันท์จังหวัดขอนแก่นไปแล้วนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นหน่วยอยู่ที่ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งเบอร์โทรติดต่อนะครับก็อยู่ที่บนจอนี้นะครับแล้วก็ทางช่องของเราก็ จะรวบรวมไว้ แล้วก็นำไปวางไว้ที่ใต้คลิปนะครับตรงก่อนช่องคอมเมนต์นะครับก็จะเจอนะครับสำหรับเบอร์โทรนนทนันท์ภาพยนตร์นะครับ ซึ่งจอที่เห็นในภาพก็เป็นจอโคมแบบทัชนะครับจอสวยงามนะครับถึงจะจอไม่ใหญ่แต่ดูตึงสวยงามนะครับแล้วก็ เครื่องเสียงนะครับก็มีประมาณนี้นะครับ ซึ่งหนังกลางแปลงหน่วยนี้ก็คงจะใช้ด้วยระบบดิจิตอลนะครับซึ่งดูโลโก้ก็มีโมโน 29 นะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับซึ่งเป็นหน่วยหนังดิจิตอลอีกจอหนึ่งนะครับที่อยู่ในเขตเมืองกาญจนบุรีนะครับสำหรับแฟนๆ FC นะครับที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงอยู่ในแถบนั้นก็แนะนำกันได้นะครับสำหรับนนทนันท์ภาพยนตร์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ สำหรับคลิปของเราก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชื่นชอบ การนำเสนอของช่องเรานะครับก็กดติดตามกันแล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ